สำหรับท่านที่มี คอมพิวเตอร์ที่มี sound card ด้านหลังแบบนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าท่านมีระบบแยกไลน์แล้วนะครับ ระบบแยกไลน์8ไลน์แล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดรุ่นใหม่นะจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว ส่วนมาก 7.1 นะครับ ระบบ 7.1 ตัวนี้นะครับ สีชมพูนี่จะเป็นไมค์นะครับช่องเสียบไมค์ สีฟ้านี่ก็จะเป็น line in นะครับ ทุกวันนี้มี line in แล้วเมื่อก่อนก็จะเป็นแค่ เสียบไมค์แล้วก็เอานะครับ ทุกวันนี้จะมีสีฟ้าเพิ่มเข้าไปคือ line in นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแยกออกมาเป็น ระบบเสียงแยกต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมี อันนี้อยู่นั่นหมายความว่าท่านมีการระบบแยกไลน์แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะต่อยังไงนะครับ สิ่งที่ท่านต้องมีก็คือนี่ครับสาย ตามจำนวนที่ท่านต้องการ แยกเอาออกนะครับเนี่ย ผมมีทั้งหมด8เส้นนะครับ ต่อข้อหลัง sound card ของเรานะครับ ที่มีทั้งหมด นี่ครับ6รูหลังจากที่เราได้สายมาแล้วก็เสียบเข้าที่หลัง sound card ของเราแล้วนะครับ แล้วก็มา setting ที่ตัว Windows นะครับ ปกติมันจะอยู่ที่บาร์ข้างล่างนี่ครับ taskbar ข้างล่างมุมล่างขวาเนี่ยถ้าไม่มีก็ ไปที่ Control Panel ได้นะครับ Control Panel นะครับ แล้วก็มาที่ แอปของตัว Sound Card นะครับดับเบิลขึ้นมาเลยครับนี่หลังจากที่ท่านเรียกแอปของตัว Sound Card ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้ามันเป็น2ลำโพง2 Channel อยู่ต้องตั้งให้มันเป็น8 Channel นะครับ เพราะไม่งั้น มันจะออกไม่ครบนะครับ มันก็จะขึ้นตามรูปนะครับอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกเป็น2 Channel ก็จะเป็นแค่ลำโพง หน้าซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะ ตามนี้นะฮะ เราต้องเลือกให้เป็น8 Channel นะครับ ในแอปของตัว Sound Card โดยมาที่นี่ครับ Audio Input นะครับ Audio IO ตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ลองจิ้มดูนะครับ นี่ฮะจิ้มนี่นะฮะ เห็นไหมครับจะแยกอยู่นะครับ นี่ฮะจะแยกกัน นี่ฮะ เนี่ยมันจะแยกกันนะครับ หลังจากที่ตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ ไปที่ตัวเลือก แล้วก็ไปที่ Sound Font นะครับ ก็ ตอนแรกถ้ายังไม่ตั้งมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ใช้ช่องหลักตรงนี้นะครับ ก็ต้องให้เป็นแยกช่องจัดกลุ่มตรงนี้นะครับ ตกลงนะครับแล้วก็ไปที่แยกเสียงมิดี้นะครับ ก็มาที่แยกลำโพงนะครับ อันดับแรกนะครับต้องทำการจัดกลุ่มของเครื่องดนตรีก่อนนะครับว่า กลุ่มไหนจะอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันออกรูเดียวกันนะครับ เพราะว่า แน่นอนเพลงทั้งหมดเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วนะครับเอาพุทนะครับ มันจะมีบางเครื่องดนตรีที่รวมกันออกช่องเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จับแล้วก็ลากเลยครับคลิกคลิกคลิกซ้ายเมาส์ไว้แล้วก็ลาก อย่างนี้นะครับเราจะให้มันออกตรงไหนอย่างเงี้ยเราก็คลิกขวานะครับลากแล้ว ปุ๊บนะฮะจะให้มันออกตรงไหนนะครับเราก็คลิกเลือกตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็เลือกเอานะครับว่าจะให้มันออกตรงไหนนะฮะ เสร็จแล้วอย่างเบสเนี่ยท่านต้องการแยกปรับ channel อิสระที่มิกเซอร์ก็ต้อง เลือกที่เบสแล้วก็คลิกขวานะครับก็มาที่นี่นะครับแล้วก็เอาให้ออกที่รูไหน ช่องไหนเราก็เลือกเอาที่นี่นะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่ท่านจะกำหนดนะครับอย่างกระเดื่องเนี้ยก็ออกอีกรูหนึ่งเป็นอิสระเพราะกระเดื่องนี่ กระเดื่อง snare เบสนี่มันควรจะแยกอิสระในการปรับที่ mix นะฮะไม่ควรจะรวมกันอย่างเงี้ยท่านก็เลือกเอานะครับอย่างทอมพวกนี้เลือกได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกออก นะครับอย่างเปียโนผมจะให้ออกอีกช่องหนึ่งก็เพื่อที่อิสระในการปรับนะครับเพราะว่า มันจะเป็นตัวเด่นอยู่เปียโนนะครับ ก็แล้วแต่ครับใครจะกำหนดเลยนะครับก็มากำหนดที่ตัวนี้นะครับอย่างทอมนะครับจะให้มันออกซ้ายขวาก็มาเลือกที่นี่นะครับ นี่ครับ ก็ตามนี้ครับไม่ยากครับคิดว่าทุกท่านเห็นแล้วก็ น่าจะทำกันได้นะครับสำหรับการแยก ลาย ด้วย sound card onboard ของเราที่มีอยู่แล้วในคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยอย่างลายนี้เป็น snare นะครับ นี่ครับ นี่ลายนี้ snare ครับลายนี้กระเดื่อง อันนี้ลายรวมครับตรงนี้ อันนี้รวมครับ1 2ครับ อันนี้ผมแยกเป็นเปียโนครับลายนี้ อันนี้เป็นเบสครับ อันนี้ยังไม่มีครับเพลงนี้ยังไม่มีนะครับ นี่ แยกเป็นทอมครับตัวนี้แยกเป็นทอมนะครับ แยกเป็นทอมนะฮะจิ้มดูได้ครับแยกเป็นทอมนะครับ เรามาที่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะนี่ครับ นี่ฮะทอมจะแยกนะครับ นี่ฮะจะไม่มีเสียงอื่นนะครับผมแยกเฉพาะทอมมานะลายนี้นะครับ นะครับก็ลองฟังทั้งเพลงดูนะครับ นี่ฮะ นะฮะ นี่ครับ นี่คือแยกลายนะครับ เนี่ย เปียโนครับ นี่ฮะจะให้ดูนะครับว่านี่เราใช้ Sound on Board นะครับไม่ได้เป็นกล่อง external นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ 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 นี่เป็น sound นี่ฮะใช้ Sound on Board นะครับ ไม่ได้เป็นกล่อง8ไลน์นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มี ซาวน์ออนบอร์ดแบบที่ผมว่านี่ ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อทำการแยก คาราโอเกะของท่านเป็นแบบ8ไลน์นะครับ